ตัวนี้นะครับเราจะสองส่วนก็คือตัวหัวเกียร์แล้วก็ตัวแกนเพลานะครับ วิธีการอัดก็คือใช้กุญแจเบอร์สิบนะครับ แต่เครื่องบางเครื่องจะเป็นน็อต หกเหลี่ยมหัวจมนะครับเนี่ยเราก็เปิดตรงนี้นะครับคลายตรงนี้ออกนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เปิดฝานี่ครับแล้วก็เสียบเข้าไปในรูนี้นะครับ แล้วก็บีบอัดนะครับ ตอนอัดนะครับให้หมุนใบมีดเข้าไปด้วยนะครับเราใช้ประแจหกเหลี่ยมนะครับมันจะมีสองไฟนะครับคลายน็อตสองข้างนี้นะครับแล้วเสร็จนะครับก็สามารถชักดึงหัวเกียร์ออกมาได้เลยนะครับ ก็จะเห็นนะครับ ก็เราบีบอัดเข้าไปมันไม่ไปไหนครับ ถ้ามันเต็มนะครับมันก็จะหมุนออกมา หลังจากนั้นนะครับ ให้เราดึงชักตัวแกนนี้ออกมาครับ แกนเพลาครับ เพราะว่าไม่มีจระบีไปหล่อลื่นนะครับถ้าไม่เกิดเสียงดักจระบีเราหลุดไปนะครับ ไล่ๆให้ทั่วเติมนะครับประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับเขี่ยเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่องฟรีเครื่องสักเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องเร่งแรงมากนะครับ เพื่อให้จระบีทำงานก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตัดได้ตามปกติครับ เสียงก็จะเงียบขึ้นเยอะเลยนะครับ